ไปเราจะได้บันไซไปกันพี่น้อง
บัตรใส่
ได้เวลาทหารของ
อืม
เออมันมีมันมีอันนี้นี่หว่ามันมีฮาร์ฟซาโตชินี่หว่าอันนี้ก็เอามาได้นะถ้าใครมีอ่ะอันนี้ดีเหมือนกัน
อเมริกา ไม่มีเอาพัวไปได้ไหม
เออบัว
พัวไป
อะไรก็ได้ที่
เอาเชือกเอาเชือกเอามันเอาเชือกตีเอาเชือกตีแม่มเลยไป
มีเชือกด้วยเหรอแซ่ดิ
โอ้เอาพั่วมาแล้ว
เชือกมันก็นั่นแหละไป
อุ้ยเหี้ยใคร
ไม่เหมือน
วะ
เหมือน
เย็ดแม่ใส่ข้าง
ไม่เหมือน เถียงกูเหรอ
เหมือน
ดู
ขี้โม้
กูคือพ่อมดไอ้น้อง
ไอ้เหี้ย
อ๋อกูตาย
โอ้โห
อ้าว เออ
ต่อไปเล่นสปายไหม
เอ้ยเอาดิ
โอ้โหสปายเกรียนเลย
จะบอกว่ากู
ถ้าเกียด
จะบอกว่ากูจ่อยางกูกูจ่อยางใครไม่ได้เลยนะ
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไปตุยตูดมันก็ได้
เอางี้ว่ะ Soldier ใครใช้ดาบอะไรก็ได้แต่ขอมีกระเป๋าอ่ะก็คงจะมีแค่หนอนกับกูใช่ไหมที่มีอ่ะ
อ้าว
น่าจะ
เออนั่นก็โชคดีมีชัยนะทุกคน
เชี่ยมา
แต่ทุกคนต้องอยู่ด้วยกันหมดนะทุกคนต้องอยู่ด้วยกันหมดนะ
กูมีเตอร์ มามามา
งั้นตายค่ะ
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
อยู่ข้างบนแล้วอยู่ข้างบนแล้วโอเคลงล่างลงล่างเลยไป
ลงล่างเนี่ย กูลงล่างเนี่ย
ตายกัน
ลงล่างลงล่าง
ไปฆ่าพวกมัน
มามามา
พี่ไปเร็วทหารอเมริกา
บุกเมืองแปรไอ้เหี้ยหาเมก
ทหารอเมริกา
เฮ้ยไอ้สัตว์จะแทงหลังอ่ะ
ที่นะ
โอ้เราว่าเรายอมแพ้เลย
<laughs> ไอ้เหี้ย
โอ้โหเส้นเท้าเคล็ดเลย
ท้อแท้ง่ายจังพี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งจะมาเผาเมืองแปรเรามาปกป้องกลางเราต้องอย่าให้มัน
ไปทหาร
มาปกป้อง
ปกป้องกลาง
อเมริกา
ปกป้อง
ไป
ว้า
โอ้โหอะไรนักหนาวะเนี่ย
จ้องขี้เลย
โอ้ เล่นครบทุกคลาสอ่ะเดี๋ยวต่อไป spy เลยนะ
ไอ้เหี้ย
Medic นี่ทำไงเนี่ย
เราต้องไปย้ายมันเผาเมืองแปรของเรา
ถูก
มันตีกันไม่เดินสักทีมันเดินไปเดินมาเนี่ยมันมีแต่คนดำทั้งนั้นเลยว่ะ
ไอ้เหี้ย
อินเดียมีคนอินเดียเนี่ยมันมีแต่คนอินเดีย
ไอ้นิกเกอร์ เหี้ยเออบ้านมันจะยืนแล้วเราแพ้
ไอ้
<chuckles>
อพาร์ตแมนต่อย Soldier ตาย
เออ
ทุกคน
ไม่โซเจอร์ระเบิดตัวเองตาย
ทุกคนไป spy
ไป
ไอ้กูกูมีมีดเนี่ยเนี่ยมีดแทงกระปลอมตัว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเลยเอามาเลยเอามาให้หมดเอามาให้หมดเราจะเจาะยางมันให้หมด
ไอ้เหี้ยมีด ไอ้เหี้ยมาแล้ววะ
ไอ้เหี้ยพวกกูแม่งโคตรสายลับเลยไอ้เหี้ยพวกกูแม่งโคตรไอ้เนี่ย
ไปไปฐานอะไรไปฐานอะไร
สุภาพบุรุษมีแต่สุภาพบุรุษ
ไปยืน
โคตรไวเลยโอ้โห
ไอ้เหี้ยบุกเมืองแปะ
ทุกคนบุกเมืองแปร
ไปแล้วไอ้พวกสุภาพบุรุษทั้งหลายสุภาพบุรุษเราจะไม่ทำอะไรผู้หญิงกันนะครับเหมือนซันจิพูดไว้
เออ
แต่กูตายไปแล้ว
แม้ผู้หญิงจะเอามันให้ตาย
ต่อไปอะไรอีกดีวะ sniper ไหม
Engineer
มาดิ
เฮ้ย sniper ก่อน engineer เฮ้ยถ้าเกิดเราถ้าเกิดตาหน้าเราเป็นฝ่ายป้องกันอะ
ไปคุยกับพวก โอ้ย
ถ้าถ้าตาหน้าเราเป็นฝ่ายป้องกันเราก็เล่น
โอ้
engineer แต่ถ้าเกิดเราเล่นไอเนี่ยเขาเรียกนะ โอ้จะตาย
สีน้ำเงิน
นะ
โอ้ยแม่งรู้ดีจังเลย <laughs> ต้องฉีก
ไปยึดจุดยึดจุดทุกคนยึดจุด
ยึดยึดยึด
โอ้
เออ
ยโดนต่อยตายอีกแล้ว
เอีย เออ
spy โคตรกากเลย
ใช้เดลิงเกอร์
ตัวโคตรบาง
น่าจะดี
อะไรมันเดินตามกัน
<laughs> พวกกู
เรียบร้อยบุกเมืองแปรบุกเมืองแปร
อันนี้ไม่ใช่ spy อันนี้ spider
สเปิร์มไอ้เหี้ยไม่ใช่
spider
spy ไปกระทืบมัน เราจะเผาเมือง้แปรให้วอดวาย
เอ ย
อ้อกูตายเลย
โอ้
อ้าว
ย
ปัง
มา
<laughs> ไอ้บูม
สุภาพบุรุษตายแล้ว spider
ตายเลย
แตวแตวแตวแนวแตวแตวแต่เดวเดว ไปส่งมันไปคุยกับรากมะม่วง
โอ้กูตาย พวกเราไม่กระจอก
ไอ้เหี้ยล่องหนตาย
เหมือนทุ่งสังหารนะฮะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
เออ
นี่ไงโอ้ยมาจากไหน
เออ
มันไม่มีใครปลูกเหมือนเราอ่ะ
แม่งเหี้ย เหี้ย
เรามันเก่งเกินไป
โอ๊ยประตูปิดแล้ว
ไอ้เหี้ยไปยึดฐานอะไร
กูรอยึดจุดบีอ่ะ
น่าเบื่อ
ก่อนดี ได้เลยพี่
น่าเบื่อเลย
ไปยึดจุด A ไปยึดจุด A
ก็น่าเบื่อแล้วนะ
ขอล่องหนก่อนแล้วกัน
เนี่ย challenge
รอเนียน
ไปไปพวกสุภาพบุรุษ
สุภาพบุรุษจุฑาเทพ
ไม่งั้นเราจะไม่เก่ง
ไป
เรียบร้อยบุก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 
เราจะบุกเมืองแปร
เอาหมดแต่
ไอ้เหี้ยจะบุกเมืองแปรกี่รอบเนี่ยพวกกูเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ทัน บุกเมืองแปรไอ้เหี้ย
กูยึดเมืองแปรน้องกูยึดเมืองแปร
เออ เออ
ไปมัน
ผมว่ารอบนี้แหละ
โอ้รอบนี้ไม่ได้ว่ะแม่งไม่มีใครมายึดกับกูเลย
บัตรแห่ง ไอ้เหี้ย
ทีมมันจะดีเว้ยถ้าเกิดมันร่วมมือกัน
เจ็บคอแล้วเนี่ยโคตรแสบคอเลยตะโกนหลายรอบแล้ว
โอ้ยเหมือนกัน
เออ
<laughs>
มัวหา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 
ตาหน้าเราเล่นอะไรดีวะเอ้ยไม่ดิเรามีตัวอะไรที่ยังไม่เล่นบ้างวะ
เหี้ย
หมอหมออย่ามีหมออีกอย่ามีหมอกับเด
Engineer มี
หมอ
โม
โอ้ย
เหี้ยหมอ
ไอ้เหี้ยแล้วก็แล้วก็ไพโลอีก
เออ
ร้องไห้จะร้องไห้แล้วเนี่ย
อย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่ง
น้ำตาแทบไหล
น้ำตาของลูกผู้ชายอ่ะเก็บไว้ก่อน
น้ำตาแทบไหล
ไม่ฉันจะต้องปลดปล่อยมันออกมา
ไม่ได้เฮีย อย่าพูดเขาปวดปล่อยเอ้าแล้วทำไมมันยังไม่ลดวะ
อะไรวะเนี่ย
อ๋อมัน มันน่าจะมันน่าจะไปยึดอ๋อมันยึดได้เรื่อยๆดีกว่าจนกว่าไอ้ขอบสีน้ำเงินมันจะออกหมด ก็ว่าอยู่ เอ้าแล้วมึงไม่แทงมันน่ะ
แป๊บนึงไอ้เหี้ย
ไม่ใช่มึง
เออแทงแทงแทงเออ หวยได้แค่คนเดียว
เฮ้ยชนะไอ้เหี้ยชนะเฉยเลย
เฮ้ย
ชนะเฉยเลยเอ้าชนะเหรอ
กูขี่ กูกูขี่ไม้กวาดเลย
นี่ไงเราเรายึดแปลกลับมาได้ละ
ไอ้เหี้ย เอ้าแล้วสีแดงอ่ะ
เฮียอ้าว
เอ็น จี ครับ
เอออ้าวเอ็นจีอ่ะมาดิกลัวเอ็นจี
อืมเอ็นจีใช้อะไรกันอ่ะ กูใช้กูใช้ปัจจัยที่มันตีแล้วติดเลือดอ่ะอันนี้ดีมันจะได้มันจะได้เจ็บปวด
กูกูว้ามีฐาน
ยังไม่ได้เล่นทันดูเลย
จะว่า ไอ้ยี่นี่วะขี่ไม้กวาด
Engineer Gaming
เอ้ยจีเนี่ยเกมวิ่ง
อืม Engineer Gaming
มามามา
เรากำลังโง่ลงเรื่อยๆตั้งแต่ตอน
บุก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 
ตั้งแต่เสนอความคิดเห็นแล้ว
ไอ้เหี้ย
แบบ
เรากำลัง
อะไรมีมลิงอะไอ้มีมลิงที่มันทำหน้าเออแล้วเป็นรูปสมองตรงหัวมันอะ
บุก
เออ ไปตีมัน
Engineer Gaming
ว้า
โอ้ย
ไอ้เอ้ยกูว่ากูว่ากูว่าเกมจบเร็วเชื่อไหม
เออ มันโดนเคี้ย
กูว่าเกมจบเร็ว
คนไหวเลย
ไอ้เหี้ยตีสปายตาย
เอาละครับสำหรับวันนี้จบพิเพียงเท่านี้นะ
ไม่ใช่ไม่ถึงจบจบแมปอะไม่ได้จบคลิป
จบไปเลย
เออ
โคตรทรมาน
โอ้ยหลังเข้าเอือกูตายเลย
เหี้ย
โอ้ยมันบินมาจากไหนวะเนี่ย ตายหมดเลยสองคน
อย่าลืมไปปกป้องเมืองแปรกันด้วยนะ
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
เอาไปเอาไปเก็บแล้ว
เออบุกแล้วบุก
เรียบร้อย แพ้แล้ว เอ๊ะ
โอ้
ยัง
เมืองแปรระเบิดแล้วเมืองแปรระเบิด
โคตรเร็วอ่ะ
เออ
เมืองแปรแต่เด้ไป sniper
บอกแล้วเรากำลังโง่ลงเรื่อย
ผมยังศูนย์อยู่เลยอ่ะ
มา ส
โคตร
ๆเล่นอะไร
ไนเปอร์
แย่
ไม่ได้ sniper
สรุปเล่นตัวอะไร
เล่น sniper เล่น sniper
เดียวเดียวเอง
มาดิแต่แต่กูใช้ดาบนะ
เออเอาเจเลเต้ไปทำของพอละ
ไม่มีไอ้นี้ ไอ้เหี้ย
เอาเจเลเต้มา เดี๋ยวใช้ธนูแมปเลย
บุกบุก
ไอ้เหี้ยนกก็ตัน
เอ้ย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 เอ้
เอือ
โอ้ตาย
ย เรียบร้อยโดนแดกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูจะเอาไอ้นั่นมาซะหน่อย
วันนี้ sniper มันเกิดเมืองใต้น้ำไง
เอือ
อ๋อเออใช่ลืมเลย
เหี้ย
โอ้ย เปลี่ยนเซต
โอ้
เดี๋ยวนี้
นี่ไงเปลี่ยนแล้วในที่สุดยึดเมืองแปรไปยึดเมืองแปรทุกคน
โอเค ธนูติดไฟ เอาไฟมาสิ
อุ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยตีไม่ทันมันตีเข้าไปเลย
ถ้าตีไม่ทันก็ไอ้
โอ้โดน
เนี่ย
นี่เลย
แซ่
ไอ้ไอ้ไอ้ดำไอ้ดำทรงทรงผมแอฟโฟเนี่ย
<laughs> สมัยนั้นมีแอฟโฟแล้วเหรอ
มีเกอร์ไอ้เหี้ย
มีแล้ว มีตั้งแต่ก่อนคนอีสานเกิด
<laughs> รู้สึกพี่บูมเลยสัตว์เนี่ย
บุกบุกบุกยึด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 
ยึดไอ้ภูมิเตรียมตัวบุกบุกยึดยืดเมือง
ไปเร็วคนอีสานมันเกิดตั้งแต่โอ้ยอย่าเออ
บุก บุก
ใครตายวะนะ
บุก
ไปเร็วดีเรามันคนอีสานเราเกิดตั้งแต่ยุคเคเตเชียสแล้ว
เอางั้นเลยเหรอโอ้กูตาย
บุก เอ้ยอ้า
ไปเร็ว sniper ชอบกินลาบก้อย
ชอบลิ้นชอบกินลาบก่อน
ไป ไม่โดนมันอยู่กันเป็นหมู่คณะขนาดนั้นยิงไม่โดนโคตรโง่เลยวะ
โอ้กูตายเลย
โอ้ย come on man เออ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแอฟโฟ
เร็วเข้าเราต้องยึดเมืองแปรกลับคืนมา
ไอ้เหี้ย บุกบุก
โอ้ยมันปลาอะไรมันเนี่ยมันปลาน้ำอสุจิมา
โอ้ย สัตว์เอ้ย
เอ้ยไอ้อา
มันโดนได้ยังไงวะ
เอากูได้ปืน sniper เลยไอ้เหี้ย เล่นเก่งจนปืน sniper เข้าเลย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยยังยึดได้ยังยึดได้เราต้องไปยึดเมืองแปร
บุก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 
เฮ้ยชนะไอ้เหี้ยชนะ
ไปทุกคนกินลาบก้อย
โอ้
เออชนะ
เราได้กินลาบก้อยแล้ว
มันครบยังวะภูมิ
คุณมาวะ ยังเลยยังไม่ครบเลยเก้าเลย
ไปเร็ว เราจะไปทดลองกุ้งเพราะกุ้งนั้นมีสายเลือดเชื่อมต่อกับแมลงปอ
อ๋อเฮ้ย
เฮ้ยผมเจออันเนี้ยทำไมคนมันเดินอย่างนั้นอ่ะแบบตัวแบบค้างๆอ่ะ
ไปดิไอ้อ้วนเดินไป
ระวังทุกคน
ยืนอ้วนอยู่ได้
เออ
โอ้กูตาย
อ้าว
โดน spy แทงตูดนึกว่าไฮโล
โอเค ผมล้างแค้นละ
เออ
มันจะมาแล้ว
ไป
ป้องกันฐานเต็มกำลัง
เฮ้ยผมอยู่บีอ่ะช่วยด้วย
กำลังเออ
โจ
ช่วย
ทุกคน
เลมอน
ด้วย
ไปบีทุกคนไปบีไปปกป้อง
ตอน
บีบีบี
หมอ
เห็นเปล่าน้ำโดเรมอนกินแล้วเป็นโดเรมอนอะ
ไม่ไม่เป็น
ด้วยด้วย
โดเรมอนตอน
โอ้ย โอ้ยช่วยด้วย
โนวิทยาปอกับเซน
มา
อย่าให้มันได้ยึดเมืองแปรเรา
อ้า
เอามันตายไปแล้ว
มอง ไม่เห็นมองไม่เห็น
หมอ
<laughs> กูฮิวกูฮิ
หมอเล่นดนตรีหาพ่อ
โคตรเยอะเลย
วก่อน กูฮิวก่อน
ไอ้เหี้ยเล่นดนตรีหาพ่อ
ไม่มีใครมีหน้าไม้เลย
มีมีไม่มาใกล้พี่ก็ได้เพราะว่าพี่มีนี่อยู่ไอ้เขาอะไรยูเบอร์เนี่ย
ไม่มีไม่มี อุ้ยเหี้ยอุ้ยมาดิ
เอาไอ้นี่สปายนี่
<laughs>
อ้าวใครใครสไปมึงไอ้ไอ้ฟัง
เอานี่ไงกูเจอ spy เหมือนกัน
อ่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยระวัง sniper นะ
เอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่เกอร์นี่เกอร์นี่เกอร์ ไอ้เหี้ยโอ้ยดีดีดี
โอ้ยตลบไม่ทัน
เรียบร้อย
เข้าหัวเลยอ่ะปูเข้าหัวเลย
ไอ้สปายไปละ
ระวังมันยิงแมลงปอมาแล้ว
โอ้ยกูตาย
มาบุกมาบุก
เรียบร้อยตายที่เดียวกันเลยตายที่เดียวกันเลย
เฮ้ยเรายังปกป้องเมืองแปรได้เฮียเราเราทำสำเร็จ
เหี้ยปกป้องได้ปกป้องได้ปกป้องได้
เฮ้ยไม่นะคนอีสานทำสำเร็จด้วย
ไอ้เย้ยแต่มันยึดแล้วนะ
เฮ้ยคนอีสานมันเอาธนูยิงใหญ่เลยเนี่ย
โอ้โห เจอจังวะ
เอามาอยู่
จัดการไอ้คนอีสานนี้
มาอยู่กลางมาอยู่กลางทุกคนมาอยู่กลางก่อน
สี่สี่สี่
จัดการไอ้คนอีสาน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ย ที่นี่ไล่ตีกู ไม่ตายอ้า
มันต้องโดนใครสักคนเหรอว่าไม่โดนเพื่อนกับศัตรูเนี่ย
ไอ้เย้ย
ไอ้คนอีสานยืนอยู่นิ่งๆดิ
หมอเจ็บ หมอเจ็บ
ไอ้ยิง
ใครมี
หมอ
โอ้ยไม่โดน
ใครมี ไอ้ปังยิงให้พี่หน่อยยิงยิงยูเปอร์ให้พี่หน่อยจะตายหาเลย เฮ้ยเรากันได้เรากันได้ เรากันได้
กันได้กันได้กันได้ได้จริง
เรากันได้อยู่
ได้
โอ้กูตาย
ไอ้เหี้ย
ตายหมดเลย
โอ้
เต็มตัวเต็มตัวเอ้ยนี่ก็นี่ก็บุกนี่ก็บุก
ไอ้ภูมิ
ไปเร็วดิไอ้พวกหมอเถื่อน
อ้า
ไอ้พวกไม่มีใบรับรองไป
ฮ่า
ไอ้เอ้ยมันจะยึดเมืองแปร
ว้า
เอามา
เรียบร้อยเมืองแปรกู
ไป
เออ
ยศเลยไม้กวาด
เมืองอีสานแตกอีกแล้ว
กูไม่มีกูไม่มี
มีอยากให้มันมี
เราเล่นตัวอะไรนะ
เอาไปเลยโป้งโป้งโป้ง
ไพโล ตายที่ไพโล
ฮัลโหลนะโอเค
พวกกูแม่งโคตรปัญญาอ่อนเลยเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ไอโล กูสแนปไหมไอ้เหี้ยถุงมือสแนปไอ้เหี้ย
เอา snap เลยไปตีมันไปตีมันเราจะไปเผาเมืองแปร
อย่าให้รู้นะใครคนคิดอะอย่าให้รู้นะ
ไอ้เหี้ย
เอ้าประตูไม่เปิด
เอาเอาเอา
เอ้าคือเหี้ยอะไร
อ๋อโดนเกรียน
ไปขวา ไปขวาไปขวาทางขวาเปิดอยู่
ไอ้สเกล สเกลหัว
เฮ้ยเราชนะได้อยู่นะ
สเกลแม่งเด็กเกรียนไอ้เหี้ยสเกลเด็กเกรียน
ปลาไหล
บุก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 ิ
ไปส
เสียละ
ไอ้นั่นน่ะไอ้คนเดี๋ยวคนอินเดียไปแล้วน่ะ
ไปบีไปบี ระวัง spy ตีเช็คด้วย ไปเอไปเอไอเยอะพวกกูแม่งโคตรสามัคคีกัน
ร้อยเอ
ยืดยืดไปเร็วเผา
เลย
เฮ้ยมันบุกมันบุก
เมืองไป
ไอ้เหี้ย เอฟ โฟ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 
<laughs> เอาตายตายแล้วตายแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยปัง
เดี๋ยวกันหลังให้กันหลังให้
ไปเผา ทุกคนไปเผาเมืองแปร
เผาเมืองแป
เผาเมืองแปลกเฮ้ยสปาย
มาข้างหลัง
ไอ้เหี้ยสปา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 ย
โอ้โหเพียบต่อ
<laughs> เยอะ
ตายดิวะไอ้เชี่ยไม่ตาย
โอ้โหเหี้ยแล้วเนี่ย
มันไม่ตาย
โอ้ย come on man
เอ้ย
กูยึดเมืองแปรละ
เป็นคลิปที่เจ็บคอที่สุดแล้ว
ใช่
โอ้
แล้วกูต้องตัดนานด้วย
เฮ้ยชนะเนี่ย
อ้าวชนะเฉย ชนะเฉยกูขี่ไม้กวาดเลย
เอ้า
เรียบร้อยทำไมมันจบโง่ขนาดนี้เนี่ย
โอ้ย เนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับมา
ออกออก
จบเกม
รับชมครับผม ก็สนุกกันไหมครับ ก็น่าจะสนุกแหละเพราะพวกผมแม่งก็ปวดปวดคอชิบหายหมดแล้วเนี่ย
ไม่ อ่ะฮิฮิฮิ
จบนี่ปุ๊บน้ำผึ้งกับอะไรวะ สปอนเซอร์น้ำมะนาวกับน้ำผึ้งต้องเข้าแล้วล่ะ ก็ขอบคุณครับสำหรับเกม Team Fortress ทู ผมก็ไปป้ายยาใครมาได้อีกสองคน ก็
ไป
สำหรับเกม Team Fortress ก็ขอฝากคลิปไว้ในใจแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ สวัสดีครับ
ไปเลยไปเลยจะไปไหนก็ไป
เฮ้ย ไม่ได้
เหี้ย
<laughs> เราเล่นเราเล่น
เล่นก่อนเลยนะ